เดี๋ยวภาษาบ้านเจ้าเอิ้นแนวใดนี่
มักลูกบ่มีพอ
ฮะ อันนี้นะ
แม่น
หมากหมากลูกไม่พอ นั่นพอหมากลูกไม่พอ
บ่ฮู้
เออมันมีความหมายของมันอีกต่างหากอยู่บ่
แต่ความหมายก็ลูกบ่มีพอ
แบบเอาง่ายๆก็แบบว่า ไปกินแต่เหล้าเมาสุรา อ่า มามุ้ยพอบัดนี้เอ้าแนวสาวขี้เหล้าเนาะ
แม่น
เออ หมากลูกมุ้ยพอเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> โอ้ เออ หมากขี้เหล้า แต่ว่าเว้าทั้ง อ่ะโอเคเนาะพี่น้องเนาะ เปิดภาพขึ้นมากับเบิ้งสายเพียกเพิ่นอีกซะก่อนเนาะนิ่งไปพุ่นละพี่น้องเนาะ ว้าด้านบ้านเทือนซ่านสาวจ้อย คือเก่าพี่น้องเนาะเอา อย่างเดียวก็ต้องขอกราบทักทายสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะ เอายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวเหวียดบ้านเฮาคือเก่าเนาะ มาลำมาเล่เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ย อ้าเมียงเย่เห็นอย่างเด้บาดนี้ โดยโดยสบายดีสบายดีโดยสบายดีเอายาห้อนท้อง
เลย
อือหือ
หลายอย่างอยู่
หนึ่ง สองสาม สี่ห้าห้าถ้วย
เลย
อือหือ
มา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 
อย่างไรเห็นได้บาทนี่กินชม
เลย
ซื้อมาต้อนเอามาสู่กินเนาะ
เลย
อืม
กินน้ำกันเด้อ
โดยมาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เจ้านี่ ให้ตามเจ้าคือเก่า
เลย
แซ่บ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  เนาะมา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 พี่น้องมา กินน้ำสาวจอยเพิ่นก่อนมื้อนี้เนาะ
เลยเลย
เออเนาะ ตูนมาขังนี่อีกหน่อยหนึ่งสาวจอยเนาะเออ โอ้ยคัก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 โอ้ยพี่น้องเลย อืมเป็นไงเขาอ้ายเพิ่นบ่อยู่ เหงาอยู่บ่
เลย
เหงาอยู่ติ
มิดอยู่
อืมเอาสบายดีคือนึงเด้อพี่น้องเด้อกินส้มก่อนพี่น้องเลยรอบเช้า
บ่กินหวานกันบ่
โอ้ยมันนี่เนาะ เป็นยังไงเรื่องเฮือนเฮาบัดนี้เนาะ อ่า มีหรือว่าอันข่าวดีเรื่องก่อเฮือนนะ
ยังอยู่
ยังอยู่สิ
อืม
เออว่าดีสาวจอย แม่นลีเฉพาะว่าสาวฝนนั่นได้สองผัวเลย
<laughs> เลย
ได้ยินว่าตาอันกับสาวฝนมันสอนกันกี่นี่
อ๋อ
แม่นลีบ่เอ้า
เลย
บัดอันสองอันอีกผู้หนึงนี่จ้ะบ้านไหนอัน เพราะว่าหากำลังได้ยินเพิ่นเว้ากี่นี่ได้ทีมงานฮู้เบิดแล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวแต่เจ้าสองคนแล้วอาจารย์
อืม
ตัวเบอร์ถามเพิ่นทำน่ะเพิ่นยังถ่ายคลิปอยู่
เลย
แล้วน่ะได้สองผัวนี้เนาะเออ มาเจ้าได้จะว่ารักมีสองผัวกันเนี่ย
ช่องคือกัน
อ่ะเอาโอ้ เอ้า ลีบ่
แม่น
อาโกยพี่น้องเอ้ยเอาบ่ได้เคยฮู้ได้
อืม
บ่คิดว่าได้แต่ผู้เดียวอยู่อันหยังปากเชบ่จ้อน่ะ
อัตตปือ
เอออัตตปือนั่น เออ ได้ได้สองคนคือกัน อือหือ เนาะ บ่ตอนแรกคิดว่าได้ผู้เดียวแหละแบบว่า ป้าแล้วเอาลูกเอาอย่างมานำซี่นะคิดว่าแบบนี้แหละ อืมนี่คนมันมานเนาะ
เออ
อืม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 ครับเจ้าเนาะ
เราได้สองเพิ่นได้สาม
ลูกเจ้าได้สองคน
เลย
อืมเป็นได้สามคน
แม่น
อืม
เพิ่นมีแต่แม่หญิง
เอ๊ะสามคนนะ
เลย
อื
เรามีแต่ผู้ชาย
ม อืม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 โอ้ เข้าใจผิดมาโดยตลอดว่า ทั้งสาวพลเพิ่นน่ะได้แต่กับน้องท้องใสครับ อืม ที่จริงแล้วเป็นลูกสามคนเลยติ
เลย
พวกข่าว เนาะ เฮ็ดจังใดได้พี่น้องเอ้ย มากูกินนี่ อืมเป็นจังได อืมอ่า อืม
ถูกบ่
มันแก่ไหนมันใหญ่ อืม หากะฮู้เลย ตอนแรกคิดว่าทั้งสาวพลเนี่ย ได้ผัวคนหนึ่งได้ลูกคนหนึ่งอืมเจ้านี่คิดว่าได้ผัวคนหนึ่ง
อืม
ได้ลูกสองคน อ่า ประมาณนั้น โอ้เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> จบแล้วมีแต่พูนมาน แต่ว่าเรื่องเฮือนนี่เฮ็ดจังไดบัดนี้ มีงบเอ่อก่องบหยังเบิดแล้วบ่ งบในส่วนก่อเฮือนของเจ้านี่มีแล้วบ่
ก็มีอยู่หักบ่ทันพอ
บ่ทันพอ
เลย
อืมค่าสร้างเพิ่นว่าเท่าไหร่ คิดก่อน
เพิ่นเว้าว่าสองหมื่นสอง
สองหมื่นสองทั้งก่อทั้งอหยังเรียบร้อยเลย หรือว่า นี่ต่างหากบ่
ก่อกับ
โบกต่างหากบ่
แม่นก่อกับ
ตั้งกบ
อืมแล้วก็บันได
โอ้ แล้วก็เฮ็ดบันได เรื่องโบกพานี่อีกส่วนหนึ่ง
แม่น
โอ้อ่าแสดงว่ายังบ่มีนี่แม่น เทพื้น บ่มันบ่แม่นตัวก่อเนาะตัวนี้เนาะเทพื้นก็โบกผาแล้วก็เข้าบานประตู เรือนเจ้านี่เนาะ
อืม
เพราะว่าบานประตูวงกบอิหยังมาเบิดแล้วพี่น้องเนาะยังขาดเหลือแต่ตัวนั้น เอาอดเอาอย่างไอ้เตียงมาแล้วก็แจ้งข่าวแหละ <laughs> พอพี่น้องเนาะอ่าตกใจสาวพลกินนี่แล้วก่อยโอ้ เข้าใจผิดมาโดยตลอดได้ว่าพอพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอาจจะฮู้ก่อนแล้วล่ะพี่น้องเนาะเรื่องนี้นะ ว่าได้ยินสาวพลแล้วว่าอยู่เนาะอ่า คนอื่นฮู้บ่แล้วล่ะว่ายังแต่เจ้าเอ่อก็บ่ต้าแล้วว่าซั่น แต่ว่าโอ้ตกข่าวแล้วบ่ต้าเอ้ยเฮาว่ะ เป็นยังไงอ่าผู้รักผู้ใหญ่เป็นมาหาเท่านี้ ว่าสายด่วน จวดจ้า
โดย
เพิ่นไปโทรบอกล่วงหน้าบ่
บ่
เออ
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์
เพิ่นเพิ่นมากับไผนะถามมันก่อน
พ่อกับแม่เพิ่นมา
สองคน
แม่น
เอ้าได้เพิ่นคือจักทาง
เพิ่นเบิ่งคลิป เพิ่นเบิ่งคลิปบ่ไร
เออ มึงคิดบ่ไร
โดย
อ๋อบ่ไรรีวิวเส้นทางบ่
แม่น
โอ้สะพอนแน่
เพิ่นไปซื้อกระนางกับปุ้น
โอ้เดี๋ยวเพิ่นเลย ตามเขามาสองคน พ่อกับแม่เพิ่นน่ะ
โดย
เฮ้
ทั้งหมดสี่คน
มามากันนะสี่คน
มามา โดย
อืมผู้ใหญ่ทั้งใดต่างประเทศบ่
ต่างประเทศ
ตอนแรกนะคิดว่าจะว่าอ่าคลิปในคลิปก่อนนะเข้าใจแบบนี้ คิดว่าผู้ใหญ่มาอ่าหาสาวบุญสาวบุญเฝ้าเมื่อเรื่องของเรื่องนั่น
อืม
อ่าแล้วไอ้บุญเฝ้าเมื่อ อ่าบ่ได้คิดได้ว่าผู้ใหญ่มาหาเจ้านะ เพราะว่ามาคือว่าบ่เห็นจังซี่นะ ที่จริงนะผู้ใหญ่มาหาสาวจ้อยเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วไอ้บุญนะขึ้นมาเพราะว่าสาวจ้อยโทรหา
อืม โดย
อ่าสายด่วนอืมหากำลังเบิ่งในคลิป
พ่อกับแม่อยากขอทางทีมงาน
โอ
เพิ่นมีของสิมอบให้
้ โอ้ยโดยโดยโดย เนาะ
เพิ่นมาเซอร์ไพรส์เฮานำ
อืมแบบไม่ได้บอกล่วงหน้าอีกเนาะ
แม่น
คักแค่เจียวนี่เห็นได้คือเหนียวแค่น้ำผึ้งบ่
น้ำตาล
อ้าวหูอยู่เป็นเมื่อวานบ่ใช่นี่ เนาะ อืม หมอตาเอ้ย กินชมเด้อ อืม เสียบอยู่พี่น้องเนาะตัวยังบ่คักจำเก่งน้อยบ้านนี่ คักลีเก่งน้อยบ้าน แต่เก่านี่เนาะสาวจอยเซลแล้วเนาะ อืม อืม โคตรโพดในไง ถึงขั้น ข้าวหวานใช่ไหม
ชม
พูดมัน
ชม
อืม รอรุ่นเบิ่งว่าไอ้เตียงแล้วนี่สิเดินทางเมื่อใดนี่หมากยัง
มักขี้เหล้าเหรอ
หมากที่เราเว้นหมากอันนั่นบ่เว้นหมากข้างหนามบ่
บ่รู้มีใบ
เออมันที่เราเดี๋ยวผมคนเกินหมากอันนึงพี่น้องเนาะอ่าหลายคนหลายเอิ้นนี่นะ แต่ภาษาบ้านเจ้าเอิ้นเนี่ยอะไรนี่
มักลูกบ่มีพอ
ฮะ อันนี้นะ
แม่น
หมากหมากลูกไม่พอ นั่นพอหมากลูกไม่พอ
บ่รู้
เออมันมีความหมายมันอีกต่างหากอยู่บ่
เดี๋ยวความหมายก็ลูกบ่มีพอ
แบบเอาง่ายๆก็แบบว่าไปกินแต่เหล้าเมาสุรา และได้ลูกมามุ้ยพอบัดนี้เอ้าเนี่ยสาวขี้เหล้าเนาะ
แม่น
เออ หมากลูกมุ้ยพอเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ เออ มาขี้เหล้า แต่ว่าเว่าทั้งนี่ผู้คนเพิ่นเอิ้นว่าหมากลูกอุ้ยพ่อ
แม่น
ขี้เหล้าเมาสุราเนาะพี่น้องเนาะแบบไปลิ้นไปเที่ยวที่นะ แบบบังเอิญเพิ่นผันเมาเมาแล้วผู้บ่าวไปเพื่อนพักเนาะโอ้ขอโทษน้ำพี่น้องเลย อ่าถือผ้าคาทอกมาได้ลูกบาดนี่ หมากลูกอุ้ยพ่อ
โดย
อืมแต่ก็ต้องหัวจีไข่ต่ำหัวจีไข่
ตำบ่
บ่บ่ ตั้ง <coughs> ตั้งชื่อนี่ตีเถอะจอย บริเวณว่าเอาบ่ นี่นะ ตั้งเพิ่นเอิ้นนี่ดีอืม
แม่น แม่น
เขียนให้บ่ตาเขาย่อๆ ซีหมากลูกไม่พอพี่น้องเลย เกิดมาหากำลังนี้แล้วนี่ก็ได้หรือว่าแต่สมพังเขาเป็นจังได ได้กินแล้วบ่
กินแล้ว
กินแล้ว
โดย
เออสมพังอันนั้นบ่จ้อนะ
โดย
อืม
กินมา
พ่ออืม ผัด อืม สมก็ผัด
หวาน หวาน เอาเกินละหวาน
อืม มันมีได้
แม่น
อืม
ลองยำเบิ่ง
โอ้ยบ่ไหวผัดผัดแห้ง เออหมักแตงนี่มากินกับหยังกับแจ่วบ่นี่
แม่น
เออ แนวหาชู่อยู่ชู่กินนะเนาะเดี๋ยวชวนเราพาหมักบกขายอีกพี่น้องเลย อืม
พาบ่
บ่ <laughs> หมักบกไปเก็บอยู่ใช่
อยู่ดอกทาง
อืม เพราะว่าผู้คนเพิ่นพาขายเนาะหน่อยเนาะ ว่าเห็นเพิ่นออกไปอันนี่นะพี่น้อง
อยู่ตลาด
ใกล้ชอดทางเวบ้านแถวจอยเพิ่นนี่น้ำบนกุกเสียงโกกุกเป็นดอกเหลืองนะ
อยู่นี่ก็มีคือกัน
อืม
ถุงสิบพัน
ถุงสิบพัน พี่น้องเนาะพาขายได้พาเรียบร้อยเนาะมีแต่ว่าเมื่อเอาขึ้นนะหม้อกระทะขั่วกินได้เลย โอ้เบอร์ช่างไปซื้อกันเนาะขั่วกินนักบาทพี่น้อง
พาเอาบ่
โอ้แม่ผ้าถุงมือ อืม อืม น้องเลยเงียบเลยมื้อนี้เนาะ แต่ว่าชุ่มข่อยเมื่อคือสิผู้มีภัยแล้วมื้อนี้
อืม
อืมพอดีได้ไปหาหน่อไม้เนาะ ครับข่อยว่าเจ้าบ่ไปดอกข่อยว่า
บ่ค่อยบ่ค่อยสิได้ไป
อืม
หมด
เจ้าบ่ชงสิไป เป็นว่าเจ้าบ่ชงสิไปนี่
หมดนำแล้ว
เจ้าไปเจ้าต้องห่วงนะมื้อนี้
<laughs> แม่น
เออ มาดิ คิดน้อยคิดใหญ่แล้วแหละ
แม่น
ไปบางเทื่อเพิ่นเบรกสอบปูนไปสอบหนึงเอาสอบ สอบหนึงแปดสิบห้าพัน ขาดไปได้แปดสิบห้าพันนี่ อ่าพี่น้องเนาะท่านว่าก็ก็ห่วยเกือบแล้วห้องพุ่นเนาะ
แม่น
ครึ่งหนึงพุ่นน่ะอ่า
โดย
พี่น้องเอ้ย แต่ว่าอันนี้นี่มีแล้วบ่อัน บัวเสาตัวใหญ่ๆนะบัวมันนะ
ยังอยู่
โอ้แสดงว่าหางได้ข้างหนึง
อืม
เออยังข้างหนึงท่านว่าคนกะมีแต่ลูกยังมีพอตอนนี้ อืม
เขาก็ชีวิต
ต่อกับชีวิตเลยคืออ่าแม่ผู้เดียวนี่เลี้ยงลูกเนาะอ่าประมาณนั้น
โดย
บัดนะแสดงว่าได้ข้างนั้นสิมีผัวไปจักฉันนี่ โอ้ยหยอกกันดอกพี่น้องเนาะ อืมว่าแล้วก็เรื่องเสืออันลูกเจ้าหรือว่านี่นะเอาคลิปลงไป เอฟ ซี เพิ่นมิ่นมาหลายเลย
เลย
ราคามันแพงอีหลีเพิ่นว่าบ่ได้ว่าเว้าลิ้นเพิ่นว่า
แม่น
อ๋อโธ่ว่ะของแบรนด์จักแบรนด์หยังก็เบิ่งก่อน เพิ่นเว้าอยู่ เบิ่งก่อนเด้ออ่านมิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย อะไรอ่านมิ่นเพิ่นเบิดคืนเมื่อคืนนี้ก็ อ่าแต่ยามเฮือนแถวจอยกี่ทีก็แล้ว
บ่มี
บ่ได้กี่ที่หยังเฮือนแถวจอยนะกี่ที่แต่อันสัญญาณพี่น้องเนาะ
สัญญาณ อืม
เรื่องอยู่เรื่องกินเบิ่นกี่ที่เครือมาได้กินบัดนั้น
สัญญาณบ่มี
สัญญาณบ่มี เออตะกี้อยู่อันบนเฮือนกระท่อมน้อยนะยังว่าบนน่ะเพิ่นเลี้ยงหมูหันเนาะ พี่น้องเอ้ย
อยู่หันสัญญาณดี
บ่ลงคลิปแม่นแต่ว่าเสียอย่างหนึง
บ่มีดินอยู่
บ่แม่นบ่มีดินอยู่ ดมขี้หมู
อ๋อ แม่นแม่น
เนาะ จะว่าจังได๋ชาววัดนี่อันผู้ใดชื่อใหม่ทางบ้านเองบ่ ลืมถามเลย
ใหม่บ่
แม่นไหม
ทาง บ่แซนบ่
บ่ทางบ่แสนบ่โอ้
เออ
นั่นก็คือว่าพากันลงมอบเงินบ่เพิ่นเจ้ามา เป็นได้เงินอันทางต่างประเทศเพิ่น เงินทางต่างประเทศบ่หรือว่าเงินบ้านเฮามามอบมา
ต่างประเทศ
อืมใบแข็งควบติเนาะ
เลย
ได้แล้วบ่ได้แล้วบ่ได้บายแล้วบ่ ฮะ
<laughs> ได้บายอยู่
เออได้ครอบครองเลย ยังอยู่
ก็ได้อยู่
เออ ข่อยบ่กล้าบายข่อยมันอยากคือเงินกระตุ้น
แม่น
<laughs> โอ้ขอโทษนำเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าหนึ่งท่านหนึ่งที่ดอก ก็เคยเห็นอยู่เนาะอ่ามื้ออ่าไป ส่งสการเนาะอ่าทั้งพ่อเฒ่าของอาจารย์ลาวประตูใหญ่แล้วนะ เห็นทั้งไอ้เตียงเอาให้ทั้งโมแซน จับเบิ่งแข็งควบช่วงที่บ่ขาดแท้บ่ข่อยว่า
อืม แพง
เออ
ซักได้
ฮะ
ซักได้
มันคือว่าซักได้
ซักได้
เอา
ตัวห้าสิบห้าสิบดอลถึงซักได้
เออ ซักคนนี่บ่
มันถึกน้ำมันถึกน้ำบ่เปื่อย
เอาแล้วก็ถึงน้ำถึงหยังก็บ่เปื่อยเอาซั่นซะพี่น้องเอ้ย
แม่น
แบบ
มันเป็น
มันแบบมันเป็นอันอยากค่ายแบบหยังนะพี่น้องเนาะแบบกอบแก๊บกอบแก๊บจังซั่นนะ อ่าคือเงินบ้านเฮามันเป็นเจี้ยเนาะอันนั้นแบบ
แม่น
อยากค่ายไปยี่สิบบาทพี่น้องเอ้ยเงินไทยเงินออกใหม่นะ
แพง
แบบนั้นแหละ แต่ว่าถึงน้ำถึงอย่างนี้รับประกันเลย บ่เปื่อย
แม่น
แต่ว่าปัญหาแต่ว่ามันสิมีบอลใช้ได้หรือว่าบอลบ่ใช้ได้แค่นั้นแหละยันว่าตัวเลขก็นี่ลึกที่นะพี่น้อง ก็อาจจะใช้ได้อยู่ที่เนาะ เจ้าจะไปรับเอื้อมซักแค่น้ำเด้อ <laughs> พี่น้องเอ้ย ก็หยอกก็แซวกันนี่แหละเนาะ ตัวทอนตะปุ่มตะปูเพิ่นก็ยังไม่แล้วดอกแถวจอยก็ได้
ยังอยู่
ชวนเพิ่นกินชมกินแซวจะก่อนจักหน่อยเนาะ ตัวคนตีกันว่าพื้นให้ภูมิเฮงงัดช่วงสิขาดปอดจ้ะ <laughs> ของอ้ายเพิ่นบ่มานี่เงาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ มีแต่ผู้ยังอยู่เหนือพุ่น อืม ข่อยแค่น้ำขามอ่ะ ขึ้นอยู่ใช่ ขาม
บ่จอยมาขายให้
หึ
บ่จอยมาขายให้สมบูรณ์
บ่จอย
เลย
ไผบ่จอย เออพูดแล้วเอาหมากนี่มาบ่หมากไม่พอเห็นบ่ อืม กินออกละพูดแล้วมาเมื่อวานนี่อยู่นี่พี่น้องเลย
จนกับใจ
หึ โจรกับใจ
<laughs> ทีมงาน มักมักหยอกเพิ่น
ตั้งชื่อ ตั้งชื่อให้เราบ่
เลยตั้งชื่อให้เพิ่น
อืม เดี๋ยวว่าเราเคยเป็นโจรเห็นเนาะ
บ่ บ่
ว่าคือว่าเอาแหล้วพี่น้องเนาะ บางครั้งบางคราวอันนี้ก็ว่าหยอกว่าแซวกันตัวเรื่องนี่นี่จังใดก็ได้กล้าเว่าอยู่บ่กับสร้างเพิ่น
หยอกกัน
บ่กล้าปานใดเนาะ
บ่กล้าปานใด
อืม เดี๋ยวเพิ่นจะเห็นให้ยังติอยู่ไว้กันเนาะ อย่าว่าซั่นว่าซี่ดอกพี่น้องเนาะเห็นบ่ใดบ่ครั้งเฮาก็บอกกันเนาะ
เลย
เมื่อสู่กันพังพี่น้องเอ้ยบางเทื่อเอ้าเพิ่นมาเพิ่นขึ้นไปเป็นติดเพิ่นยังไงก็ร้อยแล้วไปแม่นล่ะวะ แบบนี้เพิ่นก่อเพิ่นหยังแล้วจะกี่ท่วงกำลังบ่ได้ได
เฮาสิทำเจียน้ำเพิ่นถ้ามีก็เฮาก็สิขึ้นเองก็ได้
บ่ย่านบ่ ค่อยขึ้นไปยืนนี่นะ นี่บอกให้เด้อว่าขาท่าน อ่าตะกี้ขึ้นกกกี่ซี่บ่ย่านได้ซุมื้อนี้นี่
อืม
จำใดจำหนึ่งนี่ว่าเรียบร้อยแล้ว ยอมซุมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ขึ้นได้อยู่
จำปลายกกนี่แล้วก็เอาแล้วนี่ปลายติ่งบึ้นมันแม่นหยังดอก ขาสั้นนี่ละ อืม อืม ส้มแห้งได้กินในน้ำขาม
มันฝาด
อืม หมอต้าเอ้ยกินบ่ส้มเนี่ย
มาทางนี้เด้อ
เออ มอม ผักเลย โอ้น้ำตาลล้วนเลยนี่เจ้าขัววะ
บ่ เขาตำแจ่วแล้วก็เอาน้ำตาลใส่
ใส่ลายนี่กินเนาะ
บ่หลายปานใด มันคือเกลือเป็นนัวแล้วมันเปื่อยมันเหนียว
นี่นะ
มันเหนียว
ลืมถามอีกอย่างหนึ่ง สมมติว่าเปิดร้านนี่สิขายอิหยัง อันดับแรก
ใส่ทุกอย่าง
ขายทุกอย่างเลย
อืม
ไปลงทุนให้
ก็ถ้ามีมัน
โอ้
อังเกิมอังเกิม อังเกิม
คือบ่ถามเหมือนเหมือนเหมือนจ่า
ไอ้ส้มให้
ใจ
เนาะบ่
สู้กินสาวจ้อยนี่
ใจเนาะใจเนาะ
จ่าเนาะจ่าเนาะ อืม
ก็อยากแต่อาแกน
อาแกนนี่อาแกนนี่โย
อาแกนเนี่ยอาแกน
อาแกน
ยอมเจ้าเนาะข่อยเป็นเคยเล่าถึงเว่าเป็นอยู่ข่อย
อ่าอยู่ย้อมมาอยู่ อาแกนอาเนาะ
เนาะเนาะบัดนี้เด่น
แต่ผู้ต้องถามเพิ่นน่ะ
ก็เป็นมัน
เป็นมังกร
มังกร ไม่ตา
อืม
หมอตาเนาะใครจะว่าสู่เจ้าฟัง เจ้าเอิ้นว่าหมากยัง
ที่เราค่อย
ที่เราอันนี้นะบักลูกบ่มีพอ
อืม
เอ้า เอาบ่เชื่อถามเบิ่งสาวจ้อยนี่
บ่เอาจ้ะ
แม่น
เป็นหยังจะยังว่ามันจึงชื่อว่าบักลูกบ่มีพอ
ได้จ้ะ
ก่อนจริ
ฮะ
ก่อนจริก็แปลว่าลูกบ่มีพ่อ
เออก่อนสิริ
ก่อนสิ
อะไร
ความหมายของมันนั่นก็คือ
ลูกบ่มีพ่อ
อ่า อย่างเช่นผู้หญิงที่นะไปเที่ยวผับเที่ยวบาร์แบบนี้
อืม อืม
ถือท้องมาผัดเขาบ่รับผิดชอบ
อืม
อ่าก็เอาไปยามเมาเด้
นี่แหละเอิ้นลูกกี่เรา
บักลูกไม่พอ
เอาเนาะมันกี่เราเด้
<laughs> เมาเหล้ากินเหล้าเมาสุราเด้
อืม เน้นหมักเราเนาะหมักที่เรา
โอ้ ยจังว่า
แล้ว
หาเออได้เถอะจอยแล้วพี่น้องเนาะบอกให้บอต้าตอกตอกแตกผัดไปจับปกเลยเนาะ อ้าว กินแต่มะขามเพิ่นกับนี่เพิ่น นี่กินผู้เดียวนี่เนาะ
เออ
<laughs> ระหว่างหมากแอปเปิ้ลกับตัวนี้ตัวนี้มันแซ่บกว่ากันสำหรับเจ้า
เสียบคนละแบบ
เจ้าคนละแบบมักตัวแห้งกว่ากัน โอ้จื้อไว้อย่าบาดหน้าข่อยจะบ่ซื้อมานี่
เสียบคือกัน อันนี้เราต้องเอาไว้ลายมือจึงเสียบให้มันเหี่ยว
<laughs> มันเป็นอะไร ให้มันเหี่ยวก่อน
มันเหี่ยวมันหวาน
อืมข่อยปันแห้งหาเรื่องหมากมันเบ่ง เนาะ หมากมันเหี่ยวยันว่ามาแล้วแบบมันเหลวที่นะ
อืม
เอ่อมันมันบ่เหลวว่ะจ้ะ
แบบไม่ได้เสียบ
เออเออเออจื้อไว้จื้อไว้พี่น้องเนาะ หาประสบการณ์นั่นนี่ได้ <laughs> เอาว่าหยอกว่าเซลเนาะแต่ว่าขอบใจละลายเนาะหาสมหาเซลสู้กินเนาะ
เนอก็
อ่าก็จะได้เมื่อ
ขอบใจละลายที่ซื้อมาฝาก
โดยแต่ก็จะได้เมื่อปะคือกันนะบัดนี่เนาะ
เลย
ออกหากินข้าวกินน้ำซะก่อนพี่น้องเนาะทางมอต้าเพิ่นมีอยากอยู่ทางสวรรค์แน่มื้อนี้ก็ได้
เลย
อ่ามีแต่ว่าพูดละมื้ออื่นเนาะมื้ออื่นหรือมื้อฮื้อแหละใช่ขึ้นมาเยี่ยมมายามเมืองใหม่โยมีหยังเปลี่ยนไปเนาะ
เลย
แต่ว่าอยู่คนเดียวจะไปเว้าได้อันกับสร้างมันยัดเพิ่นให้อ่าอยู่หลายคนยังว่าจวดช่วยกันเนาะ
เพิ่นว่าให้
ให้ดอกเนาะเวียกงานตอนแรกก็พูดแล้วเนาะหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำฮดพัก
แม่น
ฮดระบ่มื้อนี้ยัง
ยังอยู่
เอ่อแต่ว่ามากระบกนะบัดมันนั่นก็อย่าลืมจงได้เด้อ
เลย
<laughs> เอาโอเคชาวจ้อยโดยโดยครับป้าก่อนโดยสบายดีสบายดีเนาะเมื่อป้าเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยป้าโถนี่เตรียมแล้วนี่เนาะ
เลยเลยสบายดี เลย
อ่าคันมีกระโถยันใช้กระโถได้ได้นี่
เลย
อืมไว้เอหน้าบ้านเพิ่นนะนี่นะ เอหน้าบ้านเอหน้าเฮือนเพิ่น เพื่อนสาวจ้อยนี่
เลย
อ่าคู่หูเพิ่นได้นี่เนาะมาอยู่นี่ประจำอันนี้ของไผสาวจ้อยนี่ เออ อยู่เฮือนลุ่มพุ แต่มาพี่ แสดงว่ามันอยากมาอยู่กับเจ้าแล้วอันนี้นะ อ่าพอได้เฮาโอเคละ ไปไปพี่น้องเนาะว่าลายยายกันฮะเนาะเวลานาทีถือว่ายืดยาวพอสมควรละเนาะ เดี๋ยวขอตัวลำลาพาจากสะก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยนะเวลาเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่มวนนอนหูหรือจังใดเนาะพี่น้องเนาะเอาท่านี้ลาไปก่อนพี่น้องเจ้าสบายดีสบายดี